สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนนักเรียนช่างใหม่ ช่างใบเฟิร์นมาจากเชียงใหม่นะ วันนี้ ช่างใหญ่ จะสอนวิธีการขึ้นทรงรองทรงต่ำด้วยหวี ใหญ่นะครับ ช่างใบเฟิร์นนะครับเรียนตัดผมชาย15วัน ไม่มีพื้นฐานนะครับการตัดผมชายมาก่อนเลยนะ แต่โชคดีนะครับไปอยู่ร้านเสริมสวยไปช่วยพี่ช่วยน้า ทำให้ได้สระฝึกได้สระผมได้มีการตัดซอยมาบ้างนะครับส่วนบน นะครับก็มีพื้นฐานมาเล็กน้อยครับ ทีนี้ การตัดรองทรงต่ำเนี่ยนะครับเอาหวีเล็กมาดิ นะครับ เราจะขึ้นทรงนะครับด้วยหวีเล็ก รองทรงต่ำ ความสูงของฐานทรงไม่เกิน1หน้าหวีเล็กเห็นไหมแค่นี้ ถ้าวางนะครับถ้าวางลง ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ถ้าเป็น2หน้าหวี มันก็จะเป็น2รองทรงกลางแล้วนะ ทีนี้เราจะตัดยังไงนะครับ ให้มันได้รูปทรงเราก็ขึ้นฐานทรงก่อน กดหูลงตักบิดออกแล้วก็ไถ นะครับไถ นะครับตักใช้มุมไปด้านซ้ายเนี่ย ไถใช่ไหม นะครับทีนี้ถ้าเรา รู้แล้วว่าความสูงของอะไร ฐานทรงอ่ะไม่เกิน1หน้าหวีเล็กนะครับทีนี้ผมลูกค้ามันบานมันสูงมันบานออกเราก็อะไร1หน้าหวีเล็กก็คือครึ่งหนึ่ง ของหวีใหญ่เราก็ใช้หวีใหญ่ซะเลยมันไปยากอะไร ครับกดหูลงนะครับตักบิดหวีเล็กน้อยแล้วก็ไถ ตักไถอย่างเงี้ยตักไถ เหมือนเราปอกผลไม้ ไถปาดออก ค่อยๆตรงๆขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่อยเก็บรายละเอียดค่อยๆเก็บใช้มุมเลี้ยวด้านซ้ายนะครับเก็บเห็นไหม ใช้มุมเลี้ยวด้านซ้ายเก็บ ตักแล้วบิดปลายหวีมาเล็กน้อยเห็นปลายหวีไหมต้องงัดออกมาเล็กน้อยเนี่ย ถ้าเราไม่งัดนะตักไปเนี่ยไถไปแล้วมันจะจม มันจะ เป็นเส้นเนี่ยมันจะแหว่งนะ ค่อยๆ แล้วก็ใช้มุมไปเลื่อนด้านไหนด้านขวาเห็นไหม ด้านขวานะเลี้ยวไปเนี่ยนะครับ แล้วก็พลิกกับหวีกลับมาเห็นไหมฝึกนะครับการอะไร นอนหวี เอียงหวี คว่ำหวี แล้วก็อะไร
ตั้ง
คว่ำหวีลง ตั้งหวี เนี่ยฝึกอยู่แค่นี้ เนื่องจากอะไรช่างใบเฟิร์นเขาจะงงเรื่องอะไรการใช้รองฟันนะช่างใหญ่ไปนอนคิดนะครับเมื่อคืนนี้ นะครับเห็นไหมตรงนี้มันยังดำๆอยู่ ลูกค้าเป็นผมสามสีก็จริงอยู่ แต่ดูยังไงมันก็ไม่กลืนเห็นไหมเนี่ย มันเขามีสีอะไรมีสีขาวสีดำสีน้ำตาล ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันดำเป็นปื้ดอยู่เนี่ยเห็นอยู่เนี่ยแล้วก็กดหูลงใช่ไหมกดหูลงแล้วตักบิดออกเล็กน้อยแล้วก็ไถไปไถ กดหูลงไถ จากข้างหลังไปข้างหน้าได้เลย เพราะฉะนั้นเราจะไถตั้งแต่ข้างหน้ามาข้างหลังไถจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้นะครับ หวีที่ช่างใหญ่ใช้เป็นหวีแต่งนะครับหวีแต่งบางเนี่ยทีนี้ก็มาไถไล่ออก เอียงเนี่ยเฟสมายืนอยู่นี่ ค่อยๆไถตัก ปลายหวีวิ่งตามตีนผมเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งตักแล้วโยกหวีออกมาอย่าไปแนบอย่างนี้นะทำไมถึงต้องโยกเพื่อรักษาความทุยเนี่ย หนึ่ง สองเนี่ยสามแต่ใบเฟิร์นอ่ะชอบอะไรชอบเอามุมเบเลียนออกไปออกนอกหวีไง ทำให้หัวมันลายตกหวีบ่อย เมื่อวานก็ตก ตัดไป5ทรงตกไปทรงหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปฝึกใหม่เห็นไหมตอนไถขึ้นใบเฟิร์นไถขึ้นเท่าไหร่ ไถขึ้นแค่เท่าไหร่หนึ่งหน้าหวีเล็กนะ
หนึ่งหน้าหวีเล็ก
ก็คือครึ่งหวี ถ้าไถขึ้นมาคือถึงอะไรคือแค่นี้นี่กรอบทรงมันอยู่แค่นี้แค่นี้
ค่ะ
แค่นี้กรอบทรงอยู่แค่นี้นะ ส่วนเกินคืออะไรต้องลบเหลี่ยมออกด้วยนะ ตักบิดปลายหวีออกแต่ใบเฟิร์นไม่บิดไง บางจังหวะใบเฟิร์นขมำไปเงี้ย พอไต่มันก็แหว่งลึกเพราะฉะนั้นตักแล้วบิดปลายหวีออกเล็กน้อยเนี่ยตัก ตักตัก เอียงหวีเดินหวี เอียงเอียงแล้วเดินด้วยนะเอียงแล้วเดิน ขยับขึ้นไปอย่างเงี้ยบิดออกด้วย ตักบิดออกไถ ตักบิดออกไถ ปลายหวีชิดตีนผม ปลายหวีงัดออก มันท่องอยู่แค่นี้ นะค่อยๆไล่ออก ขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมเนี่ยขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปเรื่อย ขึ้นไปเรื่อยเลย ค่อยๆ ตรงไหนที่มันดูดำๆมันก็ย้ำ ย้ำซ้ำๆหน่อยหลายรอบหน่อยใช่ไหมเนี่ย ค่อยๆมา โยกออก ตักก็โยกออกใช่ไหม ดำๆเนี่ยสีไม่ดำๆโยกออก ค่อยๆโยกออก กดหูลง ตัก มาดูต่อ ตรงเนี้ยมันจะไม่สวยใช่ไหมแล้วก็ตักบิดออก ตักบิดออก เห็นช่างใหญ่เอียงหวีไหม ไม่ได้นอนนะ เอียง
เอียง
ใช้มุมด้านไหน ด้านขวา
ด้านขวา
ไถห้ามใช้ด้านซ้ายนะ
ค่ะ
ถ้าใช้ด้านซ้ายเดี๋ยวเลื่อนไปเฉี่ยวออกนอกหวีเฉี่ยวแหว่งอีก มันอยู่ในหวีมันจะไปแหว่งได้ไง นะครับ ค่อยๆเห็นไหมค่อยๆ แล้วค่อยๆขยับขึ้นไปเนี่ย ค่อยๆมาใช่ไหมเนี่ย ค่อยๆมานะเห็นไหม เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ นะตรงนี้อย่าไปตีเส้นอย่าไปเอาใบมีดโกนจิกตรงๆนะ ตีเส้นได้แค่นี้พอตรงนี้อย่าเพิ่งทำลูกค้าไม่สั่งเพราะงั้นลบออก จำนะ ลูกค้าสั่งถึงทำไม่งั้นลูกค้าไม่เอาเธอก็ต้องมาลบแบบนี้ออกตรงไหนนะครับมาอันนี้ บิดไม้หวีออก เก็บเหลี่ยมออกเห็นเหลี่ยมไหมเนี่ย ค่อยๆเก็บออก นะครับความสูงระดับไหน ทุยกลางเห็นไหมลองทรงต่ำทุยกลางเพราะมันกลางใบหูเอาใบหูเป็นเกณฑ์นะเป็นรูปโค้งตามรูปศีรษะคืออะไร
คุยกลาง
ตัว U
อยู่
ตัวเนี้ยตักตัวเนี้ยตีโค้งใช่ไหมแล้วก็ตัก1 2 3 4โค้งอ่ะ1 2 3 4โค้งนะ เราจะโค้งจากข้างบนลงมาก็ได้เห็นไหมเนี่ย ค่อยๆโค้งเห็นไหม ใช้มุมปัตตาเลี่ยนด้านไหน ใช้มุมปัตตาเลี่ยนระหว่างกลางๆเนี่ย
ค่ะ
ซ้ายมาหากลาง ถ้าเราใช้ขวาเอาตกหวีอีกเห็นมุมด้านซ้ายด้านซ้ายออกนอกหวีไหมเนี่ย เราเพราะฉะนั้นต้องใช้ระหว่างกลางกลางกับล่างเห็นไหมกลางกับล่าง กลางกับซ้ายเห็นไหมมันจะไม่ตกหวีใช่ไหมมันอยู่บนหวีนะเนี่ยเห็นไหมอยู่บนหวีมันไม่ออกหวีนะ นะบิดออกมานะครับ กดหูลง ตักบิดออกเล็กน้อยไถ นะไถ ไถเนี่ย ไถ ข้างบนก็ปาดปีกออกนิดนึงเห็นปีกไหมเนี่ย นะปาดนิดนึง ค่อยๆมุมกล้องมา เรื่อยๆค่อยๆมาเห็นไหมเก็บเห็นตรงนี้มันยาวไหมเนี่ย มันยาวได้ไงอ่ะเอาบิดออกเล็กน้อยไถ ช่างใหม่เก็บปีกไม่เป็น ก็ต้องค่อยๆลอยออก พอเลย1 2 3 4 1 2 3 4ความหวีลงเห็นไหมพลิกหวี พลิกขึ้นพลิกลงเห็นไหมเอามาฝึกกันตอนนี้แหละ กดหูลงบิดออกไถ กดหูลง ตักสันหวีบิดออก ไถตรงเนี้ยเอาอะไร ปาดออก โซ่หายยัง หายยัง
ค่ะค่ะ
เอียงหวีปาดออกแต่ต้องเลี้ยวโค้งนะตรงเนี้ยหวีอ่อนๆเนี่ย ใช้ประโยชน์หวีให้ได้ โค้ง มาถึงไหนถึงแค่กลางใบหูก็หยุดได้แล้วเนี่ย แล้วก็กดหูแต่งต่อ แล้วก็มองกระจกเห็นไหมดูกระจก ส่งกระจกดูเล็งดูกล้องมานี่กล้องมุมกล้องมานี่ เห็นหน้าผมเนี่ย เล็งดูนะครับ ตรงเนี้ย ตรง แล้วก็ซอยโค้งนิดนึงเห็นมันจะโค้ง นิดเดียวไม่เยอะนะบางคนก็ชอบตรงๆนะไม่ชอบกลมนะ ครับแล้วแต่นะครับบางคนชอบตรงๆไปเลยเห็นช่างใหญ่ไหมเห็นทรงผมช่างใหญ่ไหม เห็นช่างใหญ่ตรงๆไหมเนี่ย ไม่ได้อุโค้งนะ ไม่ได้โมฮอคไม่ได้แหลมนะตรงๆไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเก็บออกเอาหวีวางไว้แล้วเก็บออก ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บเห็นไหม ถ้าเราชำนาญก็อะไร ห่อไปเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าชำนาญเก๋ามากก็อะไรเกา แต่ช่างใหญ่ไม่แนะนำให้เกานะมันพลาดก็โชะไปถึงหนังศีรษะลูกค้า ชีวิตเปลี่ยนช่างโดนด่า ไม่แนะนำเก็บออกนะ ค่อยๆนะครับค่อยๆค่อยๆเก็บออก คว่ำหวีลงคว่ำ พลิกขึ้นพลิกลงดูซ้ายดูขวา เทคนิคหนึ่งที่จะบอก ก็คืออะไร ถ้าเรามองกระจกเห็นมันบวมเนี่ย เราเอามือชี้ไว้ก่อน เอานิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยชี้ไว้ก่อนเพื่ออะไรเพื่อจะเห็นเป้าหมายว่าอยู่ตรงนี้นะอ๋ออยู่นี่ใช่ไหม เอาแล้วเราก็อะไรหวีตักเลย นะนี่เทคนิคนะ เอาใบเฟิร์นดูดิส่องกระจกดูดิเห็นฝั่งนี้มันบวมนิดนึงไหม
ค่ะ
เห็นบวมไหมเนี่ย บวมนิดนึงเธอจะทำยังไงบวมเนี่ย นะครับเห็นเรียบตรงนี้ไหมเนี่ย ปีกตัวนี้เนี่ย ตักขึ้นไปนะครับ ตักขึ้นไป ไถออกตรงนี้เดียว ตรงนี้นะครับที่ มันจะวัดกับช่างใหม่นะ ว่าเราจะตัดให้มันเชื่อมหรือคอนเน็กได้ยังไง นะครับ ใช้นิ้วอะไรนิ้วกลางประคองฟันกันปัตเตอร์เลียนแล้วค่อยๆลากมา ก็ได้นะ ถ้ามีความชำนาญก็อะไรเกา เห็นไหมมุม ช่างใหญ่จะเอาอะไรนิ้วชี้ล็อกมันไว้แน่นๆนะไม่มันหลุดมือไปจิ้มคนจิ้มหัวเขานะค่อยๆเกาๆออก ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมเหลี่ยมหายยัง เดี๋ยวนิดนึงเกา นะครับ สวยแล้ว แล้วก็อะไร เหลือการใช้อะไรรองฟัน ช่วยใช่ไหม เพราะช่างใหม่เก็บตีนผมอะ ต้องใช้เวลาต้องใช้หวีอะไรต้องใช้หวีเล็กเก็บ นู่นนี่นั่นนี่นู่นนั่นเก็บตรงนั้นตรงนี้ตีนผมมันเหนื่อย ช่างใหญ่แนะนำให้ใช้อะไร
เบอร์หนึ่ง
รองฟันเบอร์
เบอร์หนึ่ง
1สวมใช่ไหม งัดขึ้นมานิดนึงนะ เธออย่าใช้กำลังนะอย่าใช้กำลังกดนะตรงเนี้ย พอมันกดปั๊บเนี่ยตรงนี้มันจะถอยออกมาเนี่ยเห็นไหม ถอยออกมาเนี่ยถอยมาแต่บางตัวไม่ถอยบางตัวมันกดไปนะจะทำให้มันหักเพราะฉะนั้นเราต้องใส่สวมรองฟันเบอร์1แล้วงัดขึ้นมานิดนึงงัดอย่างเงี้ยงัดล็อกป๊อก ให้มั่นใจว่ามันแน่นอย่างเงี้ยไม่หลุดแล้วก็ไถอะไร ไถอะไรไถตวัดขึ้น
สายตะวัน
ไถเห็นจอนไหมเนี่ยไถขึ้นไปช่วยใช่ไหม ไถตวัด ขึ้นไปเท่าไหร่ขึ้นไปประมาณสัก1 เซนเนี่ย เลี้ยวอะไรเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายใช่ไหม พับหูลง ตรงนี้มันดำอยู่เนี่ยก็ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวอะไร ขวา ซ้ายขวาสวัสดแล้วก็ตรงนี้อะไรไถ
ไทยขึ้น
ขึ้นมาใช่ไหมต้องเอียงมุมไปเลี้ยวด้านซ้ายขึ้นมาใช่ไหมให้มันกินแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ไขว้มืออย่างนี้ก็ได้โอเคไหมนี่ โอเคไหม ไถนะ หรือจะอย่างนี้ก็ได้ เอาที่เราถนัดนะ เสร็จแล้วก็อะไรผมลง แล้วก็ตวัดใช่ไหมขึ้นไปเท่าไหร่ เซนเดียว ถ้า slow motion จะไถอย่างนี้ slow motion นะไถ เห็นไหม ถ้าไวๆสะบัดข้อมืออย่างนี้ ที่มันไม่มีเพราะมันโดนตวัดหมดแล้วใช่ไหมให้เราดูนะเราตัดลมให้ดูนะ ตัดลมให้ดูนะครับลองทรงต่ำ ทุยกลางตวัดโอเคไหม อันนี้ตวัดธรรมดาฝั่งนี้ต้องอะไรใช้มุมเลี้ยวด้านซ้าย เอาอย่างนี้นะ ต้องเอียงนะกินเท่าไหร่ครึ่งเดียวใช่ไหม
ครึ่งเดียว
อย่างนี้นะ พับหูลงใช่ไหม ได้ยินเสียงไหมนิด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  แล้วก็อะไรตวัดขึ้น ตั้งหลักตรงไหนตั้งหลักตรงนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จำได้ไหม นะครับหลังจากตัดวิธีนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เราก็อะไร วิธีสองคืออะไรการขอบการจรเราทำได้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ การขอบกรเสร็จแล้ว ก็อะไรซอยผมข้างบน วิธีที่สามซอยผมข้างบน ทรงเสย นี่เขาเรียกว่าทรงเสยหาความยาวด้านไหน หาความยาวข้างหน้าใช่ไหม
ข้างหน้า
หาความยาวข้างหน้า
ค่ะ
ตัดถามคุยกับลูกค้าเองนะว่าลูกค้าจะให้ออกเท่าไหร่แนะนำให้ตัดอะไรตัดซิกแซก ถ้าผมบางตัดตรง ผมหนาตัดซิกแซก นะครับหลังจากอะไรหาความยาวได้แล้ว นักเรียนช่างทุกคนนะชอบลืมอะไร ลืมอะไรลืมหวีหากรอบทรงแล้วตัดเนี่ย กรรไกรตัดตรงอยู่ไหนเอาดิ กรรไกรตัดตรงอยู่ไหน อ่ะกรรไกรตัดตรง หาความยาว ตรงเนี้ยช่างใหม่ชอบลืม เลยเพราะว่ามันเป็นปีกอยู่ตรงเนี้ย ผมส่วนบนอ่ะปัตเตอร์เลียนมันตัดไม่หมดเราต้องอะไรหวีหากรอบทรงคีบ
สอง
รองทรงต่ำมันอยู่ในกรอบทรงมันอยู่ในระดับนี้ใช่ไหมเนี่ย
มันจะค่ะ
หวีลงมาตัด ตัดตรงผมบางตัดตรงผมหนาตัดเลยซิกแซก หวีจังหวะที่สองคีบ หรือตัดตรง คีบรอบศีรษะ ตามเข็มนาฬิกา
ค่ะ
หรือเราจะทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ ใช่ไหม โอเคไหม
โอเค
หรือถ้ามันบางสั้นมากเราจะทำยังไงหลังจากหาความยาวข้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากหาความยาวข้างหน้าเสร็จแล้วทำไง ตัด over scissor comb cut ก็ได้ ใช่ไหมหวีลงมาเลยกรอบทรงแล้วก็ตัด โอเคไหม เหมือนกันไหม เหมือนกัน พยายามเลย ตัด ให้มันเชื่อม ไม่มีข้อมีขั้น ไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุม เก็บขอบเก็บเหลี่ยมนะ ตัดขึ้นไป ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไล่ตั้งแต่กรอบทรงขึ้นมา หวีลง หวีลง นะใช้หวีด้านไหนใช้หวีด้านห่าง
ได้ค่ะ
ห่างก็ได้ทีก็ได้
ฟังที
ถ้าอยากให้ผมมันเรียงเส้นแน่นๆก็ใช้หวีด้านที ถ้าอยากจะให้ผมมันฟรีๆหน่อยก็ด้านห่าง นะ แล้วเธอก็อะไร บริเวณส่วนหน้าเนี่ยควรจะสับฟันปลาไหม ควรสับไหม
ไม่ควร
ไม่ควรนะมายืนนี่เธอ มายืนนี่ ไม่ควรสับฟันปลาใช่ไหมบริเวณหน้าควรสับฟันปลาได้บริเวณไหน
ข้างๆด้านข้าง
ข้างๆเพราะว่าผมมันหนาเนี่ยด้านหลัง ตรงนี้ควรสับฟันปลาไหมเนี่ยตรงนี้
ไม่ควร
ไม่ควรแค่ซอยอย่างเดียวก็พอแล้วใช่ไหมเนี่ย แค่ซอยอย่างเดียวก็พอแล้วถูกไหม ชวนสับฟันปลาได้แค่ด้านข้างมาหาด้านหลังพอ นะครับเรื่องจัดทรง ลูกค้าบอกว่าผมอยากจะแสกกลาง ก็สีเสยมาแล้วก็แสกกลางให้ลูกค้า นะแต่เพิ่มเติมก็คือเรื่องอะไร เรื่องการไดผมนะครับเดี๋ยวไปไดผมให้มันเข้ารูปเข้าทรง หาแสกให้เจอเป่าไดเบาๆปัดเศษผมออกแล้วก็อะไร ใส่ปอมเมดใส่แม็กก็จบแล้ว นะวันนี้นะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่างใหญ่นะครับยอด subscribe มาที่ 110,000 กว่า subscribe นะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ นะครับก็เรียนรู้ พร้อมกับนักเรียนช่างใหม่ลูกศิษย์ช่างใหญ่ไปได้เลย สำหรับท่านที่มีพื้นฐานมาแล้ว ท่านที่ยังไม่มีพื้นฐานก็ไปเรียนนะ ถูกใจอาจารย์คนไหน ถูกใจสถาบันไหนโรงเรียนไหนก็ไปเรียนนะ ใกล้บ้านครับมีนะครับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดของกรมแรงงานนะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพทั้งในกทมก็มีทั้งอะไรสวนลุมพินี ศูนย์ฝึกวิชาชีพลุมพินี ดอนเมือง จตุจักรศูนย์ฝึกวิชาชีพม้วนบุญวงศิลป์ แล้วก็ อีกหลายๆท่านนะครับอีกหลายๆที่ที่ช่างใหญ่ไม่ได้เอ่ยถึงนะหรืออยากจะเรียนกับช่างใหญ่ก็โทรศัพท์สอบถามอัตราค่าเรียนมา ค่าอุปกรณ์ค่านายแบบคนจริงนายแบบนี้ก็จ้างเข้ามานะหัวละ100 บาท ขอเวลานักเรียนช่างชั่วโมงหนึ่ง ค่อยๆฝึกเนี่ยช่าง ใบเฟิร์นเชียงใหม่เขาเรียนได้กี่วันแล้ว4 วัน
4 วัน
4 วันแล้วนะครับก็ค่อยๆเรียนรู้ไปไม่ยากนะวันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจ
ใช้หวีอย่างเดียวเลย ลองฟันน้อยๆนะมันถึงจะทำได้ช่างใหญ่ก็ไปนอนคิดว่าจะทำยังไงให้เขาเรียนรู้ได้ให้เขาจำได้ นะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่างใหญ่ด้วย ขอให้ทุกคนตัดผมเก่งๆสวยๆ ครับป้องกันด้วยนะป้องกัน โควิด -19 ด้วยนะครับฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะครับก่อนตัดหลังตัดแล้วก็ ใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ